มาติดตามชมน้ำพุในขวดว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ต่อจากนั้นไปดูกันว่าทำไมดวงจันทร์จึงเปลี่ยนรูปร่างไปทุกคืน สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมดรนิกธีรชัยพรสินศรีรักษ์กับรายการ iSci ความฉลาดแบบยกกำลังสอง ธรรมดาเวลาเราพูดถึงน้ำพุใช่ไหมครับ เราจะนึกถึงน้ำที่พุ่งจากที่ต่ำไปอยู่ในที่สูงนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำน้ำพุในขวดนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือขวดพลาสติกนี้นะครับ พร้อมกับฝานะครับ คราวนี้ฝานี้ผมก็ได้เตรียมเรียบร้อยนะครับ วิธีเตรียมก็คือว่าเราจะต้องเจาะรูนะครับสองรูเพื่อที่จะสอด หลอดกาแฟนี้นะครับให้ได้ คราวนี้หลอดกาแฟนี้ผมตัดอยู่สองท่อนก็คือท่อนที่ประมาณสองนิ้วกับประมาณสัก เจ็ดแปด นิ้วนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมเสียบหลอดกาแฟนี้นะครับผ่านรูสองรูนี้แล้วก็ใช้ดินน้ำมันด้านบนนี้นะครับปิดรูไว้เพื่อไม่ให้อากาศออกนะครับปลายหลอดนี้ผมก็เตรียมพิเศษนะครับโดยการที่จะบีบปลายหลอดนี้ให้แคบนิดหนึ่งนะครับน้อยกว่าอีกด้านหนึ่งเห็นไหมครับโดยใช้สกอตเทปนี่นะครับปิดปลายนี้ โอเคคราวนี้สิ่งที่ต้องเตรียมต่อไปก็คือน้ำสีนะครับน้ำสีนี่นะครับ ผมก็ใช้สีผสมอาหารนี่นะครับ ในการที่จะเตรียมน้ำสี โอเคครับ ผมก็เติมน้ำเข้าไปประมาณครึ่งแก้วได้นะครับ โอเค หลังจากนั้น ผมก็เทน้ำลงในขวดนี้นะครับ เติมไปประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับโอเคนะครับ แล้วก็ปิดฝาขวดนะครับปลายหลอดนี้นะครับจะต้องอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำ ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อ ผมคว่ำ แก้วนี้ลงนะครับดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น โอเคนะครับสังเกตระดับน้ำในแก้วนะครับเห็นไหมครับ เริ่มสูงขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เริ่มสังเกตสีที่อยู่ในน้ำนะครับ เห็นนะครับ เห็นไหมครับน้ำน้ำพุในขวดนี่เกิดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้จริงๆน้ำพุ่งขึ้นที่อยู่ในขวดเนี่ย เราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ระดับน้ำในขวดเนี่ยคงที่นะครับ แต่จะเห็นว่าระดับน้ำในแก้วเนี่ยเริ่มลดลงแล้วใช่ไหมครับ น้ำที่อยู่ในขวดที่เคยเป็นน้ำใสตอนนี้ก็ เริ่มเป็นสีแดงแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราจะต้องรักษาระดับน้ำ ให้อยู่สูงกว่าหลอดอยู่ต่อเนื่องนะครับ เป็นไงครับ อันนี้ก็เป็นวิธีในการที่จะสร้างน้ำพุในขวดได้อย่างง่ายๆนะครับลองไปทำดูที่บ้านสิครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้ฟังนะครับว่าน้ำพุในขวดเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง ไปชมคำเฉลยกันเลยครับ หลังจากที่เราคว่ำขวดนะครับตอนแรกเราจะเห็นว่าน้ำในขวดไหลออกมาทางหลอดสั้นทำให้เนื้อที่ในขวดเพิ่มขึ้นปริมาตรอากาศในขวดก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยซึ่งเป็นผลให้ความดันอากาศในขวดลดลงโดยสาเหตุนี้เองทำให้ความดันอากาศด้านนอกดันน้ำในแก้วให้ไหลผ่านหลอดยาวเข้าไปในขวด เห็นเป็นน้ำพุที่พุ่งขึ้นออกจากปลายหลอดอีกด้านหนึ่งนั่นเองครับ สรุปว่าเรื่องน้ำพุในขวดนี้นะครับเกิดจากการที่อากาศมีความดันแตกต่างกันเนี่ยนะครับดังนั้นจึงมีการถ่ายเทน้ำจากที่ที่มีความดันอากาศสูงนี่นะครับไปยังที่ที่มีความดันอากาศเนี่ยน้อยกว่าตัวอย่างของหลักการนี้ที่เราเห็นในชีวิตประจำวันก็ได้แก่เรื่องของการลักน้ำเนี่ยแหละครับ สำหรับเรื่องน่ารู้วันนี้นะครับเป็นเรื่องของรูปร่างของดวงจันทร์ไงล่ะครับมาดูกันว่าเป็นเพราะอะไรดวงจันทร์จึงมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างทุกคืนครับ ดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเองอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์สะท้อนมายังโลกและเนื่องจากดวงจันทร์หมุนรอบโลกทำให้บางช่วงโลกบังแสงจากดวงอาทิตย์จึงทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์มีรูปร่างแตกต่างกัน ในช่วงข้างขึ้นนะครับจะเห็นว่าดวงจันทร์มีขนาดโตขึ้นจากเสี้ยวเล็กที่สุดเมื่อวันขึ้นหนึ่งค่ำถึงโตที่สุดเป็นรูปวงกลมหรือว่าจันทร์เพ็ญเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำและมีสัดส่วนน้อยลงตามลำดับสำหรับวันข้างแรมนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะครับมีคำถามหรือว่าคำติชมก็สามารถที่จะส่งอีเมลมาหาเราได้ที่ i s c i at thai p b s dot o r dot t h นะครับและอย่าลืมติดตามชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ